PlayStation 5 Slim นะครับ มีลดราคาอยู่นะทั้งตัวดิจิตอลแล้วก็แบบมีที่อ่านแผ่นนะ ตัวดิจิตอลเนี่ยราคา 13,800 กว่าบาทนั่นเองนะครับ น่าสนใจมากนะ แล้วก็ตัว PlayStation 5 Slim แบบมีที่อ่านแผ่นเนี่ย เหลืออยู่ 15,000 นะครับ ที่ TikTok เขาจัดโปรโมชั่น ทั้ง 2 อันเนี่ยลุงแมวใส่ลิงก์ไว้ใต้ ที่คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ description แล้วนะ ใครสนใจไปส่องกันได้นะครับ แล้วก็ยังมีเกมลดนะ อุปกรณ์เสริมก็ลดนะครับ ตัวโปรโมชั่นอย่างเป็นทางการเนี่ยถึงวันที่ 12 เดือนหน้านะ หรือว่าจนกว่าของจะหมดนะครับผม แต่ว่าในวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันนะครับ เชื่อว่าหลายคนที่เจอแบบนี้เข้าไปก็อยากได้ใช่ไหมเอ๊ะราคาดีขนาดนี้น่าซื้อไหมนะครับผมลุงแมวมีข่าวของ GameSpot นะครับแรกก่อนนะเขาถามว่าจะออกเมื่อไหร่นะครับผมก็ตอนเนี้ย ตัว PlayStation 5 การขายเนี่ยมันเริ่มทรงๆแล้วนะครับ คือไม่ได้แบบว่าขยายใหญ่แล้วเนาะแล้วก็เราเข้าสู่ช่วง Mid Gen นะกำลังจะเข้าสู่ปลายปลาย Gen แล้วด้วยซ้ำนะครับ ก็เขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันต้องมีตัวอะไรออกมาเนาะน่าจะออก second half of the year จะออกจริงก็ช่วงปลายปีแหละ 10 11 12 เดือนแถวนี้นะครับ น่าจะออกแต่เราก็ไม่รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยจะออกมาพร้อมกันหรือเปล่านะ ปลายปีนี้นะ ถ้าออกแบบ international นะครับ บ้านเราอาจจะได้เล่นปลายปีนี้เหมือนกันก็ได้ อาจจะได้เล่น ต้นปีหน้าก็ได้ อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ แต่ว่าดูเหมือนกับว่าจะมาแน่ แต่ย้ำอีกทีว่านี่คือข่าวลือนะครับผม สเปคนะครับลุงแมว ไม่ลงรายละเอียดเยอะนะ แต่ลุงแมวจะคุยเรื่องเอาตัวเลขแบบชัดๆนะครับ ที่เขาพูดเนี่ย คือพูดถึง teraflops ใครไม่คุ้นเคย teraflops นะครับ มันคือความแรงในเชิงการประมวลผลกราฟิก มันไม่ได้หมายความว่าตัวเลข teraflops ที่สูงกันเยอะเนี่ย จะทำให้เครื่องแรงกว่ากันแบบสุดขีดนะครับ มันมีเงื่อนไขอื่นด้วยนะ แต่ว่า PlayStation 5เนี่ยอยู่ที่ 10.23 teraflops นะครับ ในขณะที่ตัว PlayStation 5 Pro เนี่ยอยู่ที่ 33.5 teraflops เลยนะครับ ก็ต่างกันไปประมาณ 3 เท่า อันนี้คือถ้าพูดถึง GPU นะ แล้วถ้าในโลกของความเป็นจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ สิ่งนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าที่เขาบอกอ่ะมันกลายเป็นว่า ต่อให้มันโอ้โหตัวเลขตัว teraflops ดูยิ่งใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าพอมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงนะครับ ก็ยังพูดถึง 30 fps ลื่นๆอยู่นะ แต่จะเป็น 4K 30 fps นะครับผม แล้วก็อาจจะลื่นๆที่ 60 fps อาจจะไม่ได้เป็น 4K นะแล้วก็มีการพูดถึงตัวPlayStation Spectral Super Resolution นะครับ PSSR นะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยก็คือตัว upscaling อ่ะ แต่ว่าเป็นเทคโนโลยีของตัว PlayStation เฉพาะนะครับ ซึ่งอาจจะถูกเข็นออกมาช่วยตัว PlayStation 5 Pro ก็เป็นไปได้นะครับ มาพร้อมกับตัวบอร์ดใหม่เทคโนโลยีใหม่อะไรทำนองนี้นะ เขาบอกว่าประสบการณ์เนี่ยมันจะคล้ายคลึงกับตัว Play 4 กับ Play 4 Pro ในแง่ที่ว่าหลายๆเกมนะครับจะถูกดันนะ สิ่งที่เรียกว่าเป็น PS5 Pro Enhance นะครับ ก็คือ PS5 ก็เล่นได้แหละ แต่ถ้าคุณเล่นบน PS5 Pro Enhance เนี่ยมันอาจจะดันไป 60 FPS แบบเปิด Ray Tracing สมมุตินะแบบนิ่งๆนะครับ หรือว่าดันไปที่ 120 FPS แบบเปิด Ray Tracing นิ่งๆเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ คือมันจะถูก enhance ขึ้นมา แต่ลูกแมวย้ำอีกรอบนึงนะ คือมันไม่ได้เปลี่ยน generation นะครับ เพราะฉะนั้นเกมที่ออกมาหลังจาก PlayStation 5 Pro ออกเนี่ย เครื่อง Play 5 ธรรมดาก็ยังเล่นได้นะ ไม่ได้หมายความว่าจะมีเกมเฉพาะที่ Play 5 Pro เล่นได้แล้ว PlayStation 5 ปกติเล่นไม่ได้ไม่มีนะครับ มันเป็นแค่ enhance นะ เพิ่มเติมให้มันรู้สึกฟินขึ้นประมาณนั้นมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ PS5 Pro ก็แน่นอนว่าต้องรองรับเกม Play 5 ณ ปัจจุบันเนาะเกม Play 4 อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวถ้าใครเล่น PlayStation Plus มันก็จะมีบางส่วนน่ะที่มีเกม Play 2 ออกมาแล้วเนาะเกม Play 1 ออกมาบางส่วนที่คล้ายเป็นเหมาโหลเล่นเกมนะครับ แต่ว่าเกม Play 3 ณ ปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่รองรับนะ มันเป็นเหมือนกับคนละ architecture กันนะครับ ยังรองรับไม่ได้นะ ราคานะเขาบอกว่าเป็นที่แน่นอนนะครับว่าพอคำว่า Pro เติมลงไปอ่ะราคามันก็จะเพิ่มขึ้นนะเขาคงไม่ได้ออกตัว Pro มาเพื่อราคาเท่าเดิมนะ ไม่ใช่ว่าแบบออกมาปุ๊บแล้ว Play 5 ธรรมดาลดราคาลง Pro มาแทนที่ Play 5 แบบนี้ไม่ใช่นะครับคำว่า Pro อ่ะมันมีเรื่องของราคาที่แพงขึ้นเสมอนะ ซึ่งณปัจจุบันที่อเมริกานะครับ ตัว PlayStation 5 โมเดลปกติแบบมีที่อ่านแผ่นเนี่ยอยู่ที่ 500 เหรียญเนาะแล้วก็ถ้าบ้านเราก็ไปที่ประมาณ 18,000 ถูกไหมแต่ว่าถ้าเป็นตัวดิจิตอลนะอยู่ที่ 450 เหรียญนะครับ บ้านเราอยู่ที่ประมาณไม่แน่ใจไม่เกิน 15,000 แถวนี้นะ แต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้มีโปรลดราคา ซึ่งก็ราคาดีน่าสนใจอยู่นะ แต่เชื่อว่าถ้าตัวโปรออกมาอาจจะดันไปถึง 600 เหรียญอาจจะ 20,000 ต้นๆนะ หรืออาจจะไปถึง 20,000 กลางๆได้นะครับ แต่นี้ก็ต้องติดตามกันอีกที ก็มีความเชื่อว่าราคามันคงไม่ใช่ 18,000 เนาะเหมือนหมายถึงว่าคงไม่ได้มาแทนตัว PlayStation 5 ปัจจุบันเนาะ แล้วลุงแมวคิดว่าถ้าออกปลายปีนี้จริงทั่วโลกนะ โอกาสค่อนข้างน้อยที่เราจะได้เล่นปลายปีนี้ในประเทศไทย แต่นี่อาจจะเดาผิดก็ได้ เพราะว่าดูจากการ release นะครับของตัวเครื่อง Play 5 เราไม่ใช่ tier 1อยู่แล้วนะ ความเป็นไปได้ที่สูงกว่าคือเราจะเล่น Play 5 Pro ในปีหน้าในประเทศไทยถ้าไม่ใช่เครื่องหิ้วนะท่านผู้ชมคิดยังไงก็แบ่งปันกันมาได้นะครับ ผมลุงแมวขอลาไปแล้วนะ เจอกันใหม่ในวันถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับผม